เข้ามาใหม่ครับ คันนี้รถสวยหายากนานๆมาทีได้ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน ครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตครับ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ผลิตปลายปี รถหน่วยงานครับ รถเจ้านายอ่ะ บริษัทญี่ปุ่นนะครับ มือเดียวหมดสัญญาเช่าครับ ใช้มาแค่ สาม ปีกว่า ประวัติศูนย์อยู่ครบครบ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลื่อนไมล์ใช้งานง่ายๆ ไมล์แค่ หกหมื่น ครับ แกะเช็คให้ให้คุณนะทุกซอกทุกมุมดูละเอียดนะ เหมือนคุณมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ฟังก์ชันครับ มี cruise control แท่นชาร์จไร้สาย แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ จอทัชสกรีน กล้องถอยอะไรต่างๆ มีให้คุณครบถ้วนหมดแล้วครับ เบาะหลังก็พับได้ แอร์แบ็กก็ เจ็ด ใบ ใครหานะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ไมล์แค่ หกหมื่น ครับ คันนี้ใช้งานต่อยาวๆอ่ะ การันตีว่าไม่ผิดหวังครับ หาอัลติสมือสองสักคันครับ คันนี้น่าใช้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เอง ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะอัลติสทยอยเข้ามาเยอะเลยนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะที่น่าใช้ครับ ใครกำลังมองหานะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผลิตปลายปีนะครับ อันนี้รถผลิตประมาณเดือน สิบ ครับ ปี สองสิบเอ็ด เนาะ ปลายปี สองสิบเอ็ด แล้วนะ ก็ออกป้ายแดงช่วงปลายปี จดทะเบียนปลายปีนะครับ จดทะเบียนประมาณเดือนธันวานะ เผื่อใครสนใจนะครับ อัลติสครับ ได้โฉม new ยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะ รถใช้งานมาไม่นานเลยนะ คันนี้ใช้งานมาประมาณสัก สาม ปีกว่าๆเองนะ รถเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ หมดสัญญาเช่า ใช้งานมา สาม ปีกว่าๆครับ เลขไมล์หลักหมื่นครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่าๆครับ และได้สีขาวมุก รถสวยครับ ไมล์น้อยนะ แล้วได้เครื่อง พันแปดร้อย ตัวสปอร์ตที่ฟังก์ชันมันมีให้ครบแล้วนะ คันนี้น่าใช้ครับ ไมล์แค่ หก ประมาณ หกหมื่น กว่าๆนะ นะครับ ไมล์ หกหมื่น กว่าๆ แล้วก็เช็คศูนย์ตามรอบตลอดครับ ทะเบียน สองสองสี่สอง ครับ ได้สีขาวมุก หนึ่งจุดแปด สปอร์ต คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย อ่ะนะ ผมขอเครดิตดีอ่ะ สกอร์ A สกอร์ B ฟรีดาวน์ผ่อน rate นี้เลยนะ ได้อัลติสครับ ได้สีขาวสภาพดี ไมล์น้อย ประวัติศูนย์อยู่ครบนะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนฟังก์ชันที่น่าใช้ของมันนะ หนึ่งเลยครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector ปรับสูงต่ำได้ครับ มี Daylight Max สิบเจ็ด ครับ มี Blind Spot Monitor นะ บี เอส เอ็ม นะ กระจก เอ่อ กระจกพับข้างนะ พับและปรับไฟฟ้าแบบออโต้นะ คันนี้กระจกเดิมรอบคันครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะ มีแท่นชาร์จไร้สายแบบ wireless charge ให้คุณแล้ว เบาะหลังก็พับได้นะ ป้ายแดงมันออกมาตอนนั้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ สีขาวมุกเพิ่มหมื่นหนึ่งตีไปล้านหนึ่งอ่ะ เก้าเก้าเก้า เนาะ ตอนนี้เหลือแค่ หกหนึ่งเก้า ครับ รถใช้งานมาแค่ สาม ปีกว่าๆ รถสวยน่าใช้ได้ไมล์แค่ หกหมื่น ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ขอเครดิตดีนะครับ เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้า เองนะ สองจุดหกเก้า สี่ ปีครับ สองจุดเก้าเก้า ห้า ปี สามจุดเก้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า อยู่ที่ เจ็ด ปีนะ ได้สีขาวมุกครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้ ใครสนใจมาจัดได้เลย แลกรับเข้าใหม่นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทย และทุกคันที่เพชรยนต์ครับ มีบริการตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า จุดโดยชิค ตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้คุณนะ รับรองคุณภาพได้เลยนะด้านหน้าครับ โคมไฟเป็นที่บอกไปเนาะ เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำได้ มี daylight ให้ สอง ขีดตรงนี้ เป็น daylight แบบ light guide นะ สีแบบขาวอ่ะนะ เป็นไฟสีขาวนะครับสองเส้นนะครับ ด้านหน้าครับกระจังหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าโฉมเนี่ยเป็นอัลติที่ดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะแล้วมันไม่โฉม ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะครับ ยึดเกาะถนนดีครับ แอร์หลังมีแล้วช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วแยกอิสระซ้ายขวาแล้ว สันเรียมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับรับประกันครับรถเกรดเอที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ที่คุณเห็นอยู่นี่คือแลกรับนะเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามานะล้างน้ำเปล่าเสร็จเนาะก็มาถ่ายให้ดูนะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปารถครับกระจกของแท้ของเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนี่กระจกเดิมนะแนะนำถ้าคุณซื้ออัลติสเอากระจกเดิมครับถ้ากระจกเดิมมันจะเป็น acoustic glass นะถ้าเปลี่ยนตามร้านกระจกทั่วไปผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้โค้ดเดิมนะแบบยี่ห้อเกรดเดิมหรือเปล่านะแต่ถ้าถ้าเป็นรถพวกเนี้ยรถประจำตำแหน่งอ่ะเวลาเขาเปลี่ยนกระจกเขาไปเปลี่ยนที่ศูนย์ครับ ศูนย์ก็เอากระจกเดิมนะแต่มันจะไม่มีตาปั๊มโตโยต้าแต่แต่สเปคเดิมแต่ถ้าเอาให้ดีเลยอ่ะไม่เปลี่ยนดีกว่านะอย่างคันนี้ย้ำนะครับคันนี้กระจกเดิมไม่เปลี่ยนนะครับด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับแม็กสิบเจ็ดได้ลายนี้เลย นะแล้วก็ในส่วนของดิสเบรกครับนะดิสเบรกสี่ล้อนะแม็กลายพิเศษนะครับลายนี้มันมีแค่สามรุ่นนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium หนึ่งจุดแปด Sport และ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะแค่สามรุ่นนะครับก็จะได้เป็นล้อลายนี้กระจกพับข้างครับพับออโต้มี blind spot monitor ครับ บี เอส เอ็ม ใครจะมาแซงก็จะมีไฟไฟเตือนขึ้นนะแล้วก็ด้านด้านข้างครับเป็นเขาเรียกไฟเลี้ยวอยู่ในด้านข้างด้วยนะครับสันเลี่ยมโคมประตูครับคุณดูดินี่คือรถเกรด A นะแลกรับเข้าใหม่ครับไม่มีรอยลักยิ้มใดๆสภาพดีมากใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยยางครับได้ยางปีสองสี่นะรถปีสองหนึ่งปลายปีแต่ได้ยางสองสี่แสดงว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วคุณขับต่อได้ยาวๆสามปีผมว่ามีนะยางสภาพดีครับปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะครับแม็กก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทบอดี้สวยครับคันนี้ซื้อได้ไม่ผิดหวังอ่ะฟรีดาวครับคุณ ฟรีดาวเลยนะไม่ต้องดาวสักบาทเลยนะครับผ่อนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ครับถ้าคุณเครดิตดีเครดิตดีคืออะไรไม่มีประวัติล่าช้านะครับอ่าไม่มีประวัติล่าช้าในสามปีในบูโรอ่ะนะครับจะขึ้นว่า good grade ถ้า good grade ก็ผ่อนอยู่ประมาณนี้แหละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย แบบจัดเต็มราคารถผ่อนเจ็ดปีครับไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี Light Guide นะแล้วตรงนี้เป็น texture โครเมียมสีด้านๆแบบนี้นะครับโลโก้ Corolla Altis ต่างๆอยู่ครบๆครับด้านท้ายครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดมีกล้องถอยให้คุณแล้วด้วยมาเดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดูกันตรงนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวล็อกเนาะตัวล็อกไฟฟ้า ตัวล็อกไฟฟ้าเนี่ย ฝามันทำให้ฝาท้ายเปิดได้สามแบบกดตรงนี้นะครับกดค้างรีโมทและดึงสลักในตัวรถครับมาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันนี่ไฟท้ายครับของแท้ของเดิมนะพยายามรีวิวนะครับให้ละเอียดนะเก็บงานให้ละเอียดเลยนะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับมาดูรถนะลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะครับผมก็แกะเช็คให้คุณละเอียดแบบเนี้ยหัวน็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะเลยซีลเรียบๆสีข้างในต้องด้านๆอันนี้ฝาท้ายของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเปิดมานะฮะตรงเนี้ยสีเงาแวบนะคุณสันนิษฐานไว้เลยว่าฝาท้ายเปลี่ยนนะครับหรือไม่ก็ทำมาแต่คันนี้เดิมเลยซีลเรียบนะตรงนี้ไม่มีรอยเคาะครับสีข้างในด้านสีข้างนอกเงาๆนะได้สีขาวมุกด้วยครับนะสีขาวมุกผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆนะนะครับแล้วราคามันก็อย่างออกป้ายแดงก็สูงกว่าแล้วก็ในท้องตลาดอ่ะคนหาขาวมุกเยอะสุดแล้วครับเป็นสียอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับนี่ นะหัวน็อตครับคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับกระจกหน้าเดิมแล้วกระจกหลังก็เดิมครับแบบนี้เลยนะนะสีส้มๆแบบนี้นะของ Toyota นะครับของเดิมของแท้แน่นอนตะเข็บข้างครับไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยชนไม่มีรอยออกไม่มีรอยดึงนะฮะไม่มีรอยทำใหม่ด้านหลังครับล้อสำรองเขาถอดล้างอยู่นะนะอันนี้คือเขาเตรียมสปารถนะครับเขาล้างเมื่อวานตอนเย็นนะเขาล้างเมื่อวานตอนเย็นวันที่สิบเอ็ดนะวันนี้เช้าวันที่สิบสองผมมาถ่ายเลยถ้าผมไม่ถ่ายตอนนี้นะครับ รถจะถูกถอดเบาะครับไปสปารถนะแม็กจะถูกถอดนะครับนะไปล้างช่วงล่างนะครับดังนั้นผมต้องมาถ่ายนะแต่นี่เขาถอดไปแล้วนะก็ดีเหมือนกันนะเขาถอดไปนะเราจะได้เห็นครับโครงสร้างทางด้านหลังแบบชัดๆนะครับนี่ นะด้านหลังครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีรอยออกใดๆนะครับ เดี๋ยวล้อสำรองมีให้เป็นล้อสเปคเดียวกับล้อหลักเลยข้างหลังตรงนี้ไม่มีรอยชนมาไม่มีรอยออกไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่นะครับเครื่องมือแม่แรงก็มีให้อยู่แล้วนะครบถ้วนแน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้ครับการันตีว่าไปใช้งานต่อยาวๆนะครับสิบปีสิบห้าปีชิวๆไม่ผิดหวังครับรถสวยน่าใช้ หนึ่งจุดแปด Sport นะโป่งซุ้มล้อหลังตรงนี้แนบชิดสนิทครับร่องรอยเนาะก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะเป็นเรื่องของรถมือสองปกติเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บงานให้เราไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับ นี่แม็กด้านหลังสภาพดีมากเลยนะสามเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆครับใครหา หนึ่งจุดแปด ครับสภาพกริบกริบแบบแรกรับนะ หนึ่งจุดแปด Sport ครับคุณอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนผมก็มีไฟแนนซ์ไปหาคุณทั่วไทยครับนะคุณรออยู่บ้านเลยอยู่ที่จังหวัดที่คุณอยู่นะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับนะติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้านะแล้วก็ พี อี เค หนึ่ง ห้า สองครับนะผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านเลยมีสิบสถาบันการเงินรองรับครับออกรถได้ทุกอาชีพดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า ขอเครดิตดีนะแต่ถ้าเครดิตไม่ดีก็มาปรึกษากันได้นะครับก็มีวิธีอยู่นะครับวิธีทำให้ช่วยให้คุณออกรถได้นะสนใจคันนี้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยกดเบอร์ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอด พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ คุณโทรเข้าเบอร์นี้ครับ แอดไลน์เข้า ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมตอบแชทเองผมรับสายเองติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขายครับมาดูด้านในกันดีกว่านะตรงนี้ครับกุญแจเป็น keyless นะแล้วก็ตรงนี้นี่มี blind spot monitor ให้นะครับซ้ายขวานะใครจะมาแซงก็มีไฟโชว์ขึ้นนะครับข้างในครับจะเป็นเบาะสีดำคอนโซลสีดำแล้วกระจกด้านข้างเป็น all auto ครับกดทีเดียวมันลงเลยกดทีเดียวมันขึ้นเลยนะแล้วตรงนี้ครับนี่กระจกพับข้างแล้วปรับไฟฟ้าเราตั้ง auto ได้นะครับนี่ใบปอศูนย์อยู่ครบเลยคันนี้ไม่หกหมื่นแปดพันนะ นะครับนี่ประวัติศูนย์เขาบอกให้เข้าครั้งต่อไปตอน เจ็ดหมื่น มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะถ้าเข้าศูนย์ตอน เจ็ดหมื่น เนี่ยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย ไม่เกินนี้นะครับ สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย เนี่ยเขาว่า เช็คศูนย์มาตลอดนะเป็นประวัติศูนย์เลยนะครับรถสวยครับคันนี้มี cruise control ให้คุณแล้วนี่พวงมาลัย multifunction ครับสั่งการด้วยเสียงได้นะปรับ display อะไรต่างๆได้ครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีที่ดันหลังนะปรับได้แบบทิศทางครับเบาะยังสภาพดีอยู่นะนี่เป็น bucket seat ครับผิวสัมผัส soft touch นะโฉมนี้ครับมันน่าใช้เพราะอะไรหนึ่งเลยเป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังแล้วสอง ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ปีกนกคู่คืออะไรดีไหมก็เหมือน ที่เทคโนโลยีเดียวกับพวก Camry Accord ใช้อ่ะนะเป็นแยกอิสระนะซ้ายขวาเวลาเราเจอเอ่อ เขาเรียกว่าทางขรุขระนะหรือลูกระนาดเนี่ยแรงสั่นสะเทือนมันจะน้อยลงนะครับนี่ไมล์หกหมื่นแปดนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะแล้วก็ไฟข้างหน้าตามที่แจ้งไปนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไฟ ปรับสูงต่ำได้นะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ปรับสูงต่ำได้เดี๋ยวผมจะออกไปเปิดไฟให้คุณดูด้วยนะครับตรงนี้หน้าจอหลักก็คืออันนี้เขาจะเป็นเป็นหน้าจอรวมเนาะดูได้สามแบบเนาะมีนาฬิกามีอะไรใช่ไหมนะอ่ะเดี๋ยวออกก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูหลักนะคันไหนเดี๋ยวผมรีวิวผมเปลี่ยนเป็นสีแดงผมชอบนะไม่ได้ชอบสีแดงนะผมว่ามันดูแบบเนี้ยมันดูสวยสุดแล้วนะครับใครสนใจก็ใช้งานง่ายๆนะคันนี้ดูข้อมูลดูอะไรประวัติการใช้รถนะครับเช็คได้หมดนะแล้วก็มีกล้องถอยครับมีจอทัชสกรีนให้คุณครบถ้วนหมดแล้วมีเซ็นเซอร์นะใช้งานง่ายครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับเนาะโอ้โหมีกล้องถอยก็ดีกว่าไม่มีอ่ะใช่ไหมเวลาเราถอยมันเราเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะนะแล้วก็ตรงนี้แอร์เป็นปรับดิจิตอลนะครับกด auto ได้แต่ผมหนาวเนาะผมเอาสักยี่สิบสี่แล้วกันนะครับตามการใช้งานจริงแต่ตรงนี้เปิดปิดแอร์หลังครับมีมีไล่ฝ้าอะไรต่างๆครบถ้วนแล้ว push start แน่นอนนะสำหรับคันนี้มีแท่นชาร์จไร้สายครับ wireless charge ให้คุณครบแล้วมีโหมดสปอร์ตครับเกียร์เนาะก็สามารถ change แบบ Feel Shiftronic บวกลบได้ นี่บวกลบขึ้นไปได้นะเวลาเราจะขึ้นเขาขึ้นอะไรเนาะนะหรืออยาก change แบบ feel manual ก็ทำได้เบรกมือปรับไฟฟ้าครับกุญแจ keyless กดค้างเปิดท้ายได้ตามที่ผมแจ้งไว้แบบนี้กุญแจสภาพสวยเลยคันนี้นะครับ อ่ะใครหาคันนี้นะครับใครหา หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะปียี่สิบเอ็ดไมล์หกหมื่นอ่ะ นะไม่ผิดหวังครับรถสวยครับเรือนไมล์ใช้งานง่ายๆคุณดูนี่ จอใหญ่ๆแอร์แบ็กมีเจ็ดใบมีคู่หน้าครับมีเสา A มีเขาคนขับเบาะข้างๆสภาพโคตรดีเลยคุณดูดิ ส่วนใหญ่พวกนี้รถประจำตำแหน่งนะพวก เอ็ม ดี ขับอะบริษัทญี่ปุ่นอะ เอ็ม ดี ขับนะผู้บริหารขับ นะพวกนี้ก็ขับคนเดียวอะเนาะ นี่อะถ้าเป็นแบบผู้บริหารแบบระดับสูงเขาจะขับเขาจะนั่งแคมรี่มีคนขับรถเนาะพวกนี้ก็คือพวกผู้จัดการ เอ็ม ดี อะไรประมาณนี้เขาก็จะนั่งประมาณนี้นะครับขับคนเดียวเบาะข้างมาเลยตึงมากแน่นมากมาเดี๋ยวผมนะพาพี่ๆครับไปรับชมด้านหลังกันนะห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับเมื่อกี้เราดูข้างหน้าไปแล้วดูรอบคันไปแล้วดีข้างหลังนะเบาะสภาพดีเลยนะครับเบาะสภาพดีเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะ อะไรเนี่ย นะครับอ่าบริษัทญี่ปุ่นชัวร์นะครับอันนี้เป็นร้านบริษัทญี่ปุ่นมานะเป็นร้านญี่ปุ่นมาอิซากายะนะครับอ่ะเก็บของเก็บของเขาก่อนนะอันนี้เบาะสภาพดีครับอันไหนไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเก็บงานให้เดี๋ยวหนุนให้นะนี่มีที่วางแขนครับที่วางแก้วน้ำแล้วเบาะมันสามารถพับได้ครับนี่ อ่า พับได้นะซ้ายขวาครับแบบ สี่สิบ หกสิบ สี่สิบ หกสิบ มันดีกว่าพับ พับเต็มอ่ะแบบยาริสตัวเริ่มต้นยังไงนะ สมมุติผมจะไปไหนมาไหนกันสามคนเนาะแต่ผมมีของวางต้องมันต้องทะลุออกมาจากข้างหลังเนี่ย นะครับเช่นเป็นกล่องเฟอร์นิเจอร์ยาวๆแล้วกันนะเราก็ยังนั่งอีกคนได้นะครับแต่ถ้าพับหมดเนี่ยมันมันนั่งได้แค่สองคนนะแบบนี้ก็สะดวกกว่ามาเลยผมเข้าไปนั่งหลังให้ดูนะครับพื้นที่ด้านขาครับเหลือเยอะพอสมควรเลยนะประมาณสามกำปั้น นะครับสองสามกำปั้นประมาณนี้นั่งสบายครับแอร์หลังมีให้แล้วนะแล้วก็ข้างหลังมีแอร์แบ็กซ้ายขวาอีกนะครับมาดูด้านหน้ากันด้านหน้าครับคอนโซลสวยครับสีดำ ด้านบน ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับรถสวยสภาพดีเลยใครหา Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Sport ครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แรงม้านะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Dual วี ที ไอ อึดคุ้มทนนะครับวิ่งไกลเนี่ยผมบอกเลยสบายวิ่งไกลก็ดีนะเปลี่ยนน้ำมันมาอยู่ประมาณสักสิบหกโลลิตรนะสิบหก สิบเจ็ดโลลิตรนะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า ให้คุณครบถ้วนหมดแล้วครับใครสนใจนะรีบทักเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่คันนี้รถสวยสภาพดีครับเบาะก็แน่นๆตึงๆเนาะภายในสีดำครับนะครับแล้วก็ มีหน้าจออะไรต่างๆใช้งานง่ายมาเดี๋ยวมาดูนะครับผมเปิดไฟหน้าแล้วให้ดูไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guide สวยไหม นี่เป็น แอล อี ดี สีเข้มๆนะครับรถสวยสภาพดีครับหกหนึ่งเก้าปียี่สิบเอ็ดไมล์หกหมื่นแปดฟรีดาวครับคันนี้คุณจะผ่อนอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เองแบบคุณเครดิตดีนะนี่ให้ดูไฟหน้าสวยไหมเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับปรับสูงต่ำได้นะแล้วก็มี Daylight ให้คุณแล้วด้วยนะใครสนใจคันนี้ครับรีบทักเข้ามาเลยมั่นใจว่าอยู่ไม่นานนะลูกค้าหาเยอะนะครับพวกตัวสปอร์ตตัว พีตัวไฮบริดอะไรแบบเนี้ยนะที่มันไมล์น้อยๆนะครับส่วนใหญ่ไมล์มาถ้าสังเกตมันก็ประมาณแสนต้นใช่ไหม แปดหมื่นเก้าหมื่นนะอันนี้หกหมื่นนะครับมาเดี๋ยวพาพี่ๆมาเช็คครับโครงสร้างทางด้านข้างกันนี่หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับ ไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับสภาพดีเลย นะสติ๊กเกอร์มกแรงต่างอยู่ครบเลยนะครับคันนี้การันตีครับว่าสภาพดีแล้วเดี๋ยวเราตรวจรถให้ด้วยนะจองปุ๊บผมแจ้งตรวจรถให้คุณเลยนะครับสปอนเมนอาร์คไล่เรียงกันไปสวยๆครับด้านบนหลังโครงหลังคาไม่มีรอยบุบใดๆนะครับอ่ามีคราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะมีคราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะแต่โดยรวมคันนี้ผมมั่นใจว่าสภาพดีอ่ะเอาไปใช้งานต่อได้นะครับยาวๆเลยนี่รอยหนีบชุบเบาะสีครับตะเข็บข้างเดิมๆไม่มีพ่นทับไม่มีรอยออกไม่มีรอยทำใหม่นะครับหาอัลติสมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่านะครับห้าสิบคันนะมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าห้าสิบคันครับแล้วก็คันรถสวยนะเกรด A ให้คุณแล้วมาดูด้านหลังกันต่อนะครับประตูด้านหลังกัน นี่อ่ะมองไปข้างในเนาะมีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำต่างๆครบถ้วนนะครับ ตอนนี้ชุบเบาะสี นะตะเข็บข้างเดิมๆครับสภาพดีเลยนะการันตีว่าไม่ผิดหวังอ่ะนี่คือแรกรับเข้าใหม่นะยังไม่ได้สปารถนะครับแค่ล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาถ่ายให้พี่ๆนะถ้าผมไม่ถ่ายวันนี้นะผมคงรออีก สี่ห้า วันนะครับเพราะว่าเขาจะถอดล้อแล้วเขาจะถอดเบาะแล้วนะเดี๋ยวเขาจะล้างภายในสปาภายในนะครับเก็บงานให้ละเอียดเนี่ยเบาะที่บอกตึงมาก สภาพดีเลย นะครับสนใจคันนี้ทักมาได้ รถสวยฟังก์ชันครบครับ มี cruise control นะ มี blind spot ทุกอย่างให้คุณหมดแล้วเป็น ยี่สิบเอ็ด ปลายปีตามที่บอกนะ เดือน Oct นะเดือน October ก็เดือน สิบอะนะครับ หัวน็อตด้านข้างครับ ไม่มีรอยแกะขันแกะขยับ เดือน สิบ นี่คือผลิตนะ กว่าจะจดทะเบียนกว่าจะออกป้ายแดงก็นู่นอ่ะธันวานะครับ ประมาณนี้นะ สปอตเมนอาร์คด้านข้างครับ คมๆ ชัดๆ เลยนะคุณได้รถสวยสภาพดีแน่นอนครับ คันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังอ่ะนะซื้อได้ครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตปลายปีนะคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เองอ่ะนะขอเครดิตดีนะ ได้ rate นี้แน่นอนเครดิตไม่ดีก็อาจจะขยับหน่อยนะ เรื่องดอกเบี้ยนะครับ ขอสกอร์ A สกอร์ B อ่ะคุณผ่อน rate ตามที่ผมพูดไว้แน่นอน มาดูด้านในนะครับ ดูด้านใน เครื่องยนต์ครับ พันแปดร้อยซีซี Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ม้าครับ วิ่งไกลวิ่งไกลออกต่างจังหวัดนะ ผมบอกเลยว่าขับสนุกนะครับ เครื่องพันแปดอ่ะไม่เหนื่อยเราเนาะอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็มาเช็คด้านหน้ากันนี่ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะ ปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ นะครับ ไฟหน้าโคอิโตะอยู่ครบเลย หัวน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่เคยมีประแจมาโดนเก้งๆนะครับ ไม่มีแน่นอนนะ สภาพดีมากสวยเลยนะซอกแก้มเช่นเดียวกันนะเบ้าโช้คเช่นเดียวกันนะตรงนี้ครับซีลซิลิโคนรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบ ข้างหน้าไม่มีรอยจิ้มมานะซีลเรียบๆแบบนี้นะสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆ ตาปั๊มโตโยต้าครับอยู่ครบครบหัวน็อตไม่เคยมีรอยประแจมาโดนกันเลยนะครับไม่มีรอยแกะขันแกะขยับสภาพดีมากนะคันนี้ ตรงนี้ไม่มีรอยแกะนะครับ ปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ ไฟหน้าโคอิโตะเดิมๆครับ นี่สตาร์ทรถอยู่นะนะครับใครสนใจนะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตครับ ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน ประวัติศูนย์ครบเลยรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับ สนใจคันนี้นะ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปี ไมล์หกหมื่นแปดพัน ครับ ใช้ต่อยาวๆ สิบ ปี สิบห้า ปีนะผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับ ดอกเบี้ยก็ต่ำซื้อสดได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้สนใจคันนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ผ่อนหมื่นหนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย ขอจัดราคา หกหนึ่งเก้า นะ เครดิตดีนะ ผ่อน rate นี้แน่นอนนะวันนี้ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถโคตรสวยแบบนี้เข้ามาใหม่ด้วยไมล์น้อยรุ่นหายาก วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ